ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะว่า เดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะมีน้องมาเที่ยวจากที่ไทยนะคะ คือเขาจะมาเที่ยวโตเกียว1อาทิตย์ก็คือจะมาอยู่กับเราเลย เดี๋ยวคือตอนนี้เราเพิ่งเลิกงานแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องไปรับจากสถานีโตเกียวกลับมาที่ห้อง ก็คือเดี๋ยวคงไปกินข้าวแล้วก็เดินเล่นอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าจะทำ vlog ไปด้วยเลย เราก็ตื่นเต้นนะคะ นานๆก็จะมี ช่วงนี้ด้วยเนาะหลังจากที่มาอยู่จริงๆจังๆเนี่ยก็คนไทยมาเยี่ยมก็ไม่ค่อยมี พอมีมาเนี่ยก็ตื่นเต้น คือที่จริงเมื่ออาทิตย์ก่อนมันหนาวไปแล้วนะ 2-3 วันก่อน แต่ว่าวันนี้มันก็อุ่นขึ้นมาอีก แล้วก็แต่งตัว ไม่ค่อย หนาวมาก ญี่ปุ่นคนเยอะมากๆแล้วอะ ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วนะ คนถือกระเป๋าเดินทางเยอะ ใช้เวลาหาเพื่อนนานมาก ตอนนี้ก็เจอนางแล้ว พามากินร้านลิ้นย่าง หิวมาก
นางบอกว่าฉันอ้วนขึ้นดูสิฉันแบบว่า
ก็เนี่ยข้าวอย่างเงี้ยคนไทยว่าใหญ่ เราก็คนไทยแหละแต่เราจะอยู่มาพักนึงก็กินได้หมด
น่า
หลังจากกินอิ่มก็ จะกลับบ้านแล้ว มีแวะเก็บรูป กาชาปองที่อากิบะแต่เยอะจริงเราผ่านบ่อยนะแต่เราเพิ่งสังเกตว่ามันเยอะเดี๋ยวนี้มันขึ้นราคาด้วยนะ เมื่อก่อนจาก200เพิ่มเป็น300แล้วก็ตอนเนี้ยส่วนใหญ่400น่ารักอะนะ
上に参ります。
แวะซื้อของที่ซูเปอร์ สาวญี่ปุ่น <laughs> นี่แล้วกลับมาถึงที่ห้องแล้วนะคะ ก็เหนื่อยมาก <laughs> กระเป๋า2ใบตรงนู้น ให้วางไว้ตรงมุม เรา
กระเป๋าเปิดอยู่ด้วย
ไม่มีเห็นไม่เห็น เราได้ของฝาก อันนี้เราฝากน้องอีกคนหนึ่งซื้อแล้วก็ให้ฝากมาด้วย อันนี้เป็นของล้ำค่าจริงๆ ที่ญี่ปุ่นไม่มีนะ แก้วสตาร์บัคลายเฟรน ที่นี่ไม่มีแล้วมันน่ารักดี เอามาใช้
เป็นไทยคอลเลคชัน
ปีที่แล้วก็ได้อันหนึ่งที่จริง แต่อยากได้หลายๆอัน แล้วก็เป็นเครื่องแกง13ถุง เฮ้ย ของโลโบอะ แกงเผ็ด แกงพะแนง แกงเผ็ดพะแนง ต้มยำ มีต้มยำด้วย พะแนง แกงส้ม
จากฟู้ดแลนด์เลยค่ะ ขับรถไปฟู้ดแลนด์เลย
เออ
เพราะว่ามันมีให้เลือกเยอะ
ดี เออ ขอบคุณมาก เครื่องต้มยำ ต้มยำ เออ ต้มยำ
มีแกงแดงด้วยนะ
แกงเผ็ด แกงเขียวหวาน แกงส้ม
เข้าใจถูกใช่ไหมว่าแกงเผ็ดคือแกงแดง
เดี๋ยวทำต้มยำให้กิน ก่อน ช่วงที่อยู่ เดี๋ยว แล้วก็ได้ ของฝากเป็นเครื่องสำอาง อันนี้ให้หมดเลยเหรอ ต้องโฆษณาให้ใครไม่ต้อง
ไหน
ทำอย่างก็จะสวยเว้น อันนี้คืออะไรล่ะ
ไปกันแดด
สเปรย์กันแดด
ลิป
นี่อะไรอ่ะ
อ๋ออันนั้นของฉัน
อ้าว
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
อ้าวเหรอ ให้เหรอ
จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร
เป็นลิป ของยี่ห้ออะไรคะ
คอสแมของเกาหลี เขาไปเปิด
ลองก่อนนะ
บูธอยู่ไบเทค
สีชัดอะ แต่แสงมันไม่ค่อยส่องเท่าไหร่ ใช้ลิปไม่หมดแท่งเลยเดี๋ยวนี้ คือเราจะมีปาร์ตี้เล็กก่อนนอนนะคะ อันนี้เป็น น้องเป็นคนไม่ชอบดื่มเท่าไหร่ ก็เป็นเบาๆ 3% กับแก้มแล้วก็ลูกพลับ อ๋อ
อืมของมะนาว
อ่ะชิมสิ
ไม่ต้องเบลอร์หรอกอย่างนี้แหละ
<laughs> เป็นไง
อันนี้อร่อยกว่า
มันจะหวานหวานกว่านี้เหรอ
มันแบบมันมีความแบบส้มเข้าไปด้วย มันก็เลยดูแบบ ไม่ขม
ซีตัสเลมอนกับมิกังอะ ส่วนอันนี้มันเป็นมะนาว ขมเปลือกมะนาว 3%
แต่ฉันก็ไม่เคยมอง
เป็นขนมคาหรือขนมแบบคล้ายๆข้าวโพดอะเราสั่งมาจากโอซาก้ารสปลาโอกับชีส
10ห่อ
10 ห่อ ห่อละ180กว่าเยน
ถูกมาก
สั่งมากินปีนึงอะ เมื่อวานเราก็ไปกินข้าวกับคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งที่มาเที่ยวไทย แต่แก๊งนั้นเขามากันบ่อย ก็มีของฝากเขาไปเที่ยวที่มิเอะกันมาก่อน มิเอะคือจังหวัดที่ติดทะเลใต้นาโกย่าลงไปนิดนึงอะเนาะ ก็ได้ของฝากเป็นนี้ อาม่าซัง อาม่าจัง ที่ผู้หญิงชุดขาวที่ลงไปเก็บหอยใต้ทะเล ก็
อายุเท่าไหร่91
91อาม่าหมายถึงว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านที่เขาไปกันอะ91แล้วก็ได้ของกินด้วย อันนี้หอยซาซาเอะ กลิ่นหอยจริงๆ แต่เขาบอกว่าอร่อย ก็เดี๋ยวจะลองกิน
กินทะเล
ปาร์ตี้เราก็เริ่มสลายตัวขอชิมนิดหน่อย
เนี่ยก็ชอบมาแกล้งฉันอะไรอย่างเงี้ยให้ฉันไป
อันนี้เป็นเยลลี่ มันจะเป็น texture ไงไส้กรอก ก็อร่อยดีนะ ก่อนนอนก่อนอาบน้ำเดี๋ยวขออีกกระป๋องนึง ตอนนี้เราก็กิน แทบหมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยว จะอาบน้ำแล้วก็แยกย้ายกันนอน เดี๋ยวมีเพื่อนมาเที่ยวเราจะไปเที่ยวพร้อมเพื่อนเลยใช่ไหมคะ เวลาจะไปดูใบไม้เป็นสีอย่างเงี้ย แต่ว่าปีนี้ใบไม้มันค่อนข้างสับสนนิดนึงเพราะว่าเหมือน2 อาทิตย์ก่อนมันหนาวไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะมันอุ่นขึ้นใบไม้ก็เลยเหลืองยังไม่ทันเหลืองดีก็ร่วง โตเกียวก็เลยจะมีใบไม้เหลืองให้ดูอยู่น้อยๆหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปนั่นแหละ ก็เดี๋ยวไว้จะทำคลิปด้วย ไว้เที่ยวพร้อมกันเลย โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บาย